สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ท่ามกลางสายฝนเลยค่ะวันนี้ อร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้หยงหยีออกตลาดไม่ได้นะคะ ก็คงต้องหาวัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านนะคะทำ วันนี้หยงหยีจะทำอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ค่ะ เมนูวันฝนตกของเรานะคะ แหม มีติดบ้านไว้นี่ดีที่สุดเลยนะคะ ปลากระป๋องแล้วก็วุ้นเส้นค่ะ เราจะทำต้มยำปลากระป๋องนะคะ ใส่วุ้นเส้นด้วยค่ะ มาดูนะคะว่าต้องใส่อะไรมั่ง ก็จะมีปลากระป๋องนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ วุ้นเส้นอันนี้เอาไปแช่น้ำไว้แล้วนะคะ มีพริกค่ะ ตะไคร้ หอมแดง น้ำปลาร้า เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้มน้ำรอไว้ให้เดือดอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้ก็ใส่พริกหอมตะไคร้ที่เราไปทุบหรือเราไปตำไว้แล้วก็ได้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ต้มจนได้กลิ่นหอมของเครื่องแกงเราแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลากระป๋องของเราลงไปเลยค่ะ ใส่มันทั้งน้ำเลยนะคะ ทีนี้ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ นี่ก็ใส่วุ้นเส้นของเราลงไปนะคะ สุดท้ายค่ะ ใบแมงลักหรือผักอีตู่ค่ะ ทีนี้เราก็ปล่อยให้เดือดแบบนี้นะคะ พอเดือดดีแล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะ ต้มยำปลากระป๋องสไตล์หยงหยี สไตล์บ้านนานะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยแล้วไปชิมกันค่ะ
โอเคนะครับชิมมา ปลากระป๋องนะครับ เมนู จากปลากระป๋องนี่ก็เป็นที่ยอดฮิต เพราะว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเอาพวกปลากระป๋องนี่แหละมาทำกิน
เมนูวันฝนตก
<laughs> มันฝนตกด้วยแหละ โอเค โอ้โห ได้ซูดกันยาวๆเนี่ย ร้อนนะครับเนี่ย ควันไงง้องอยู่เนี่ย เป่าก่อน เป่าก่อน ร้อน ใช้ได้ เป็นธรรมชาติของปลากระป๋องนะครับ เนื้อมันจะแน่นอยู่แล้ว อร่อย กระดูกก็กินได้ด้วย ซดน้ำกับผักเซ ไอ้นี่นะครับทำแล้วต้องรีบกินนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเส้นมันจะอืด <laughs> เดี๋ยวมันจะเอิงเลิงเต็มหม้อนะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บไว้กินกับข้าวดีกว่าครับ โอเคครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก อยากให้ทำเมนูไหนก็คอมเมนต์ลงข้างใต้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบายเย่.